ดีค่ะวันนี้พี่พรมาชวนเพื่อนๆทำดอกพิกุลแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะยาวอยู่ที่28เซนติเมตรเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะตัดปลายแหลม ทั้งสองด้านค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะพับริบบิ้นเข้ามา 10-11 เซนติเมตรนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่1ออกมาค่ะเส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะพับขวามาซ้ายค่ะล่างขึ้นบนค่ะ ซ้ายมาขวาค่ะ บนลงล่างแล้วก็สอดเข้าตัวแรกที่เราพับค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะเก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นค่ะ สอดเก็บทั้ง4เส้นเลยนะคะ ก็กดให้เป็นรอยนิดนึงนะคะแล้วก็กลับด้านค่ะ ทำเส้นนี้ค่ะจะวิ่งมาทางด้านขวาค่ะแล้วก็พับสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างนี้ค่ะพับขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นค่ะบีบไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ น้องจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะทำทั้ง4เส้นค่ะ จะวิ่งมาทางด้านขวาค่ะกดให้เป็นรอยตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็พับขึ้นบนค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมกดให้เป็นรอย จะวิ่งไปทางด้านหลังลักษณะนี้แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่3ค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ พับขึ้นบนค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะวิ่งไปทางด้านหลังค่ะสอดเข้าช่องนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะพับขึ้นบนค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยม จะวิ่งไปทางด้านหลังค่ะสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ทั้ง4มุมนะคะ ทีนี้เราจะพับตัวนี้มาค่ะจะทำเส้นนี้ค่ะ จะริบบิ้นบีบไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ ใช้นิ้วประคองไว้ค่ะแล้วก็จับริบบิ้นค่ะ มาอย่างนี้นะคะบิดไปทางด้านขวาแล้วก็หมุนไปบิดกลับเข้ามาตัวเองแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ น้องจะออกมาลักษณะนี้นะคะ ตัวที่2ค่ะจับเส้นนี้มาค่ะจับริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะปลายชี้ขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ปลายมาทางด้านขวาแล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดค่ะ น้องจะเป็นอย่างนี้ค่ะทำทั้ง4เส้นค่ะ จับริบบิ้นบิดไปข้างหลังค่ะปลายขึ้นข้างบนค่ะ หันปลายมาทางด้านขวาแล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ จับริบบิ้นบิดไปข้างหลังค่ะปลายขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็หันไปทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนิดนึงค่ะแล้วก็จะได้มาลักษณะนี้ นี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะจับริบบิ้นค่ะบิดไปทางด้านหลังเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จะออกมาเป็นกลีบแบบนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะมันมีข้างบนกับข้างล่างเราจะทำเส้นยาวข้างล่างนะคะจับริบบิ้นค่ะบิดไปทางด้านหลังค่ะ หันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ทำเส้นข้างล่างค่ะจับริบบิ้นบิดไปทางด้านหลังค่ะ ปลายชี้ข้างบนค่ะแล้วก็หันปลายกลับเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ กลีบตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะจับริบบิ้นค่ะบิดไปทางหลังปลายขึ้นข้างบนค่ะหันปลายกลับเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ นี่น้องจะโผล่มากลางกลีบตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จัดกลีบ อันนี้เราพอใจแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นค่ะ อันนี้แล้วแต่จะตัดนะคะตัดยังไงก็ได้ เสร็จแล้วก็จะตกแต่งค่ะ ตัวตกแต่งนี้แล้วแต่เพื่อนจะตกแต่งนะคะ มีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกพิกุลนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ